สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 6 กันยายน 2564 ครับ มีข่าวมาแจ้งอสมครับ เรื่องรายจ่ายอสม เดือนกันยายน 2564 ครับ รายรับอสมคงจะทราบไปแล้ว เพราะว่าเคยทำให้ดูหลายคลิปแล้ว อสมจะได้รับเงินค่าบริการในเดือนกันยายนวันที่ 15 กันยายน 1,000 บาทนะครับ 15 กันยายนรับ 1,000 บาท และวันที่ 17 กันยายนรับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 500 บาท รวมเดือนนี้มีรายรับ 1,500 บาทนะครับ ส่วนรายจ่ายเพิ่งมาใหม่ๆหมาดๆการประชุม คณะกรรมการ สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยประชุมกันเสร็จวันนี้ 6 กันยายน 2564 เขาประชุมกันเสร็จ เราก็ได้ข้อมูลมาบางส่วนครับก็คือรายจ่าย ใครที่เป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับอสม วันที่ 15 ท่านรับค่าบริการไป 1,000 บาท เมื่อเงินเข้าบัญชีแล้วก็จะหักในส่วนที่ไปช่วย เพื่อนอสมที่เป็นสมาชิก เสียชีวิต 592 คนครับ 592 คน จะต้องหักไปช่วยคนที่เป็นสมาชิกจะต้องไปช่วยคนทั้ง 592 คนนี้ช่วยทายาทเขานะครับคนละ 50 สตางค์ ก็หักอสมที่เป็นสมาชิก หักจากค่าบริการอสมที่เป็นสมาชิกไปช่วยเหลือ ทายาทอสมที่เสียชีวิตนะครับ หัก 296 บาทนะครับ 15 กันยายนหัก 296 บาท 296 บาทนะครับ อย่างไรก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกมากอยู่จะนำข้อมูลมาเพิ่มเติมก็คือ นอกจากหัก 296 บาทเพื่อช่วย รอบหักเดือนกันยายนแล้วสำหรับคนที่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆมีกี่รายการ ค้างเดือนไหนเท่าไหร่ก็จะหักวันที่ 15 เหมือนกันก็จะเอามาเพิ่มเติมทีหลัง และก็วันที่ 17 กันยายนรับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 500 เขาจะส่งรายการหัก สำหรับคนที่ค้าง เดือนก่อนๆกี่รายการก็จะเอามาแจ้งให้ทราบทีหลังเพราะว่าวันนี้สมาคมเขาเพิ่งประชุมเสร็จเราก็ขอข้อมูลจากเขาได้ส่วนหนึ่งก็คือทราบเฉพาะหักรอบกันยารอบของเดือนกันยายนนี้หัก 296 บาทนะครับเพื่อช่วยทายาทอสมที่เสียชีวิต 592 คนส่วนรายชื่ออสมทั้ง 592 คนที่เสียชีวิตทายาทจะรับการช่วยเหลือวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนั้น พอ สมาคมชกสอสมขึ้น เว็บไซต์ขึ้นข้อมูลทางเว็บไซต์เราจะแนบลิงก์เราจะไปเอาลิงก์ มาให้ท่านดูรายชื่อและเอารายละเอียดมาเล่าให้ฟังอีกครั้งว่าทายาทได้กี่บาท ได้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบเบื้องต้นก่อนว่าหักไม่น้อยกว่า 296 บาทแน่นอนเพราะ 296 บาทนี้มีแล้วส่วนหักมากกว่านี้สำหรับคนที่ค้างเดือนก่อนๆนะครับ สวัสดีครับ